พบกันเช่นเคยในรายการบอกกล่าวเล่่าแจ้ง ดำเนินรายการโดยดร.สุเมธ สุวรรณพรหมและกระผม ทนายนิพนธ์ ฮังโยธามารับใช้แฟนรายการ เป็นประจำตั้งแต่ วันอังคารถึงวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในรอบสัปดาห์ ที่ทนายนิพนธ์จะได้มาพบกับแฟนรายการ ข่าวสารบ้านเมืองในช่วงนี้นะครับท่านผู้ฟัง เรื่องที่ขึ้นหน้าหนึ่งก็คงจะไม่พ้นเรื่องราวของ อดีตหลวงปู่เณรคำ แต่ว่าปัจจุบันนี้ สื่อต่างๆโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์อย่างคมชัดลึกนะครับก็ให้สมญานามว่าเป็นสมีคำ ตอนนี้ก็ดังทั่วโลก ข่าวนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาที่สุดนะครับท่านผู้ฟังตั้งแต่ก่อเกิดประเทศไทยขึ้นมา เป็นเรื่องที่ คนที่อ้างตัวว่าเป็นปู่เป็นเณรนะครับแต่มีเงินมากมายมหาศาล มากกว่านักธุรกิจต่างๆอีกตั้งเยอะนะครับท่านผู้ฟัง แต่ขณะเดียวกันนะครับ ก็มีข่าวหนึ่งที่แทรกขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดไม่ฝันเหมือนกัน ก็คือเรื่องอาการเจ็บป่วยของพี่เป้าสายันสัญญา นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นราชาลูกทุ่งก็คงจะไม่ผิด เพราะว่าตำนานเพลงลูกทุ่งไทยของเรานะครับในอดีตก่อนนั้น ผู้ที่ได้รับ ฉายาหรือว่าสมญานามก็คือครูสุรพลสมบัติเจริญ ต่อมาก็ถึงยุคของพี่เป้าสายันสัญญา ก็ได้ชื่อว่าเป็นราชาลูกทุ่งเช่นกัน แต่พอมาวันนี้นะครับ พี่เป้าไม่สบายครับท่านผู้ฟัง แต่ทุกคนก็รอลุ้นนะว่าอีก 2-3 วันข้างหน้า แพทย์ประจำตัวนะครับหรือว่าแพทย์เจ้าของคนไข้นี่นะครับ ก็จะแถลงว่า พี่เป้าเนี่ย เขาเป็นโรคอะไรกันแน่ จะเป็นเพียงโรค เนื้อร้ายธรรมดาหรือว่าถึงขั้น เป็นมะเร็งหรือเปล่าหรือว่าไม่เป็นนะครับ ก็เชียร์กันนะว่าขออย่าให้ได้เป็นนะครับท่านผู้ฟังเพราะว่าผมเชื่อว่านะคนไทยทุกคน ต้องรู้จักพี่เป้าสายันสัญญาเป็นอย่างดีรวมถึงทนายนิพนธ์ด้วยนะครับก็รู้จักแล้วก็ชื่นชอบนะครับแล้วก็ยอมรับในน้ำเสียงของพี่เขานะครับ เนื้อหาของข่าวก็มีมากมายนะครับท่านผู้ฟัง แต่ว่าแฟนรายการก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่าอย่างวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยทางด้านแพทย์นะครับก็บอกว่างดเยี่ยมแล้วนะ เพราะว่าจะให้เวลากับพี่เป้าสายัณห์สัญญานี่พักผ่อนบ้าง เพราะว่าก็มีลูกศิษย์ลูกหา ลูกน้อง ลูกพี่อาจารย์เพลงต่างๆที่เคยร่วมงานกับพี่เป้าเนี่ย ก็ไปเยี่ยมเยียนกัน นะครับ เป็นว่าเยี่ยมก็คงจะต้อนรับแทบไม่ไหวเลยนะครับก็คงจะให้คนไข้เนี่ยพักผ่อน มาวันนี้ครับท่านผู้ฟังผมก็ได้เตรียมเพลงที่จะ มาร้องให้กับพี่เป้าสายัณห์สัญญาเพื่อที่จะให้กำลังใจพี่เขา ให้หายป่วยนะครับ แต่มาวันนี้นะครับท่านผู้ฟังผมมีเซอร์ไพรส์เพราะว่า ผมมีนักดนตรีมาด้วย นักดนตรีท่านนี้นะครับท่านผู้ฟังผมรู้จักมานับ10 ปีแล้ว เมื่อก่อนหน้านั้นนะครับ ผมก็เล่นกีตาร์นี่ไม่เป็นเลยครับท่านผู้ฟัง ผมเล่นกีตาร์ไม่เป็นเลยแต่ว่าก็อยากเล่นอยากเป็นนักดนตรีนะครับกีตาร์เขาเล่นอย่างไรจับคอร์ดอย่างไร ก็เลยได้มารู้จักกับครูเพลงดนตรีนะครับครูดนตรีท่านหนึ่ง ชื่อว่าครูป๊อปอะคูสติกนะครับครูป๊อปอะคูสติกนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ ผมก็มอบหมายนะครับให้มาสอนลูกชายผมทั้งสองคนก็คือ น้องภูมิน้องภพ ทั้งอะคูเลเล่ทั้งกีตาร์ก็เล่นมาร่วม3 ปีเห็นจะได้ นะครับ มาวันนี้นะครับก็มาสอนลูกชายผมเหมือนกันผมก็เลยถือโอกาสว่าครูป๊อป ช่วยมาเล่นเพลงเล่นกีตาร์ให้ผมหน่อย เพราะว่าผมจะร้องเพลง ให้กำลังใจพี่เป้าสายัณห์สัญญา ก็พอดีนะครับสอนลูกชายผมจบพอดีวันนี้ประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง นะครับ ผมก็เลยเชิญครูป๊อปเนี่ย มาโซโล่กีตาร์ครับท่านผู้ฟัง ก็ได้เตรียมกันแล้ว5 นาทีครับก่อนที่จะเข้าสู่รายการ วันนี้ก็อาจจะลิงก์ทางไกลมาหน่อยนะครับเสียงอาจจะไม่เนียบ 100% แต่ว่าวันต่อไปก็คุยกับครูป๊อปแล้วว่า จะเชิญท่านเนี่ยนะครับมาออกอากาศ มาเล่นเพลงหลายๆเพลงที่ ผมก็จะ เป็นคนร้องด้วยนะครับให้ครูป๊อปเนี่ยเป็นครูเพลงครูดนตรีเนี่ยนะครับช่วย เล่นกีตาร์ ส่วน พูดถึงนะครับผู้ที่จะเล่นกีตาร์ดนตรีวันนี้เนี่ย ชื่อจริงก็คือ Tawatchai Sirinuphong นะครับ ชื่อจริงนะครับ Tawatchai Sirinuphong ในแวดวงของนักดนตรีนักเพลง ถ้าเข้าไปตาม Facebook เนี่ยนะครับ ก็คงจะเห็นว่า คุ้นเคยดีก็คือ KRU slash นะครับผมจะให้ครูป๊อปเนี่ยส่งเสียงดีกว่า ว่าจะหากว่า อยากจะให้บุตรหลานเนี่ยเรียนดนตรีเนี่ย จะเข้าไปพบครูป๊อป ที่ไหนได้อาเชิญครับ
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงนะครับ วันนี้พี่เป้า สายองสัญญา สายันสัญญอง ไม่ใช่นะครับ ครูป๊ PopacousticGunjaesal นะครับ ถ้าสนใจจะเรียนกีตาร์กับครูป๊อปนะครับ เข้าไปที่ YouTube ได้เลยนะครับ พิมพ์ปอปลาไม่ตีออ่างบอยไม้นะครับ ก็คือ PopacousticGunjaesal นะครับ ได้เลยที่ YouTube นะครับ ส่วนเบอร์โทรติดต่อที่จะให้ไปสอนที่บ้านก็เบอร์ 086 823 4199 086 823 4199 นะครับ ก็รู้จักพี่ ทนายนะครับ พี่นิพนธ์ฮังโยธามาร่วม 10 ปีแล้วครับ เมื่อก่อนนี่ฮะ พี่นิพนธ์ก็เล่นดนตรีนะฮะ ถึงในระดับที่เก่งเลยทีเดียว แต่พอมาพักหลังเนี่ยกลายมาเป็นทนายนะครับ เพราะว่าพี่นิพนธ์รักในทางนี้เพื่อจะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองและสังคม ผมก็เห็นด้วยนะครับ และก็ได้มาสอนลูกชายของพี่นิพนธ์ต่อ พี่นิพนธ์เป็นคนนิสัยดีมากนะครับ เป็นหลายอย่างเป็นทั้งทำโปรอาร์ตเกี่ยวกับพวกสติกเกอร์ ป้ายโฆษณา และแถมยังเป็นว่าที่ร้อยตรีของพวกเราอีก ผมก็ดีใจนะครับ มีพี่ชายที่น่ารักแสนดีแบบนี้ ก็ขอให้ทุกคนติดตาม เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ติดตามรายการของพี่นิพนธ์ไปอย่างด้วยความรักนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับความเมตตาที่ยอมรับให้ครูป๊อปได้มาเล่นดนตรี ก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
ครับก็เป็นคำแนะนำตัวจากครูป๊อปนะครับ โอกาสหน้าก็คงจะได้พบกันบ่อยๆมากขึ้น เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครูป๊อปก็อยากจะเริ่ม ร้องเพลง ให้กับ แฟนรายการได้ฟังผู้ที่ชื่นชอบในเสียงร้องของสายันสัญญาสยสยเนี่ยทุกคนรู้จักดีนะครับขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับ เพลงที่จะนำมาร้องเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเพลงตลาดทั่วไปก็หมายความว่า
ครับ
ได้แขกรับเชิญต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองขึ้นเวทีต้องร้องไก่จ๋าได้
ถือว่าเป็นเพลงอมตะเพลงหนึ่ง
อมตะเพลงหนึ่งนะครับขอเชิญครูป๊อปครับ intro ได้ พอแฟน ไก่
คนละเพลงกัน
เอาใหม่ครับแหมนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเตรียมเอง
มันเป็นมุกครับพี่
เป็นมุกนะเป็นมุกนะ
ไก่
จ๋า
จ๋า
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แก่คล้ายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้อง ครวญหา ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋า ขอเพียงหางตาเหลือบมองฉันกลายเป็นคนเศร้าหมองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ไฉนถึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มออกมา หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยชอล์กบนกระดาน โปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า นะครับ ขอขอบพระคุณครูป๊อปมากนะครับแม่ครูก็ตั้งใจที่จะขึ้นเพลงไก่จ๋า
ครับ
ผมก็นึกว่าเพลงที่สองก็คือว่าเกลียดห้องเบอร์5ก็ขึ้นเพลงที่สองก่อนเพลงที่หนึ่งนะครับเอาละครับหวังว่านะครับพี่เป้าคงไม่ได้ฟังแต่รู้โดยกระแสจิต
ครับ ครับ
หรือว่าญาติพี่น้องหรือว่าใครก็ตามนะ
ครับ
ก็ยังมีคนที่เห็นผลงานของพี่เขา
ครับ
นะตอนเย็นหัวค่ำนะครูป๊อปผมได้ดูทีวีก่อนที่จะเข้ารายการนี้ว่า โหน่งชาชาชาเนี่ย
ครับ
เขาเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของพี่เป้านะ
อืม
อยู่ตั้งแต่อายุ12 13เขาว่างั้น
ครับ
และเขาพูดคำหนึ่งที่ผมซึ้งเลยว่า พี่เป้าเป็นคนตั้งใจทำงานมาก เก็บทุกคำ รายละเอียดทุกเม็ด
อืม
ที่ร้องเพลงเนี่ย
ครับ
ดังนั้นเป็นคนที่ร้องเพลงได้ชัดเจนมาก นะครับนั่นก็คือเสียงสัมภาษณ์นะของโหน่งชาชาชา
ครับ
เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาต่อไปนะครูป๊อปวันนี้ขอมอบ2เพลง
ได้ครับ
แต่เห็นบอกอาทิตย์หน้าสนใจที่จะ
มีเพลง
ไปที่สถานีโดยตรงเลย
ก็อีกหน่อยก็จะเป็นแบบว่ามีดนตรีให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านด้วย
มีดนตรีด้วยนะ เพราะว่ารายการบอกกล่าวเล่าแจ้งของผมเนี่ยส่วนใหญ่เนื้อหาคนบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทนาย พูดเรื่องการเมืองหนักเกินไปหรือเปล่า
อืม
นะหรือบางคนก็หมกมุ่นเอียงซ้ายเอียงขวาหรือเปล่าทนายความจริงแล้วไม่ใช่
ครับ
เราก็เป็นเพียง สุภาพบุรุษคนหนึ่งในสังคม
ครับ
ที่มีข่าวอะไรก็นำเสนอได้นะครับเอาละครับเพลงต่อไปที่จะ
ครับ
มอบให้กับแฟนรายการในรายการบอกกล่าวเล่าแจ้งสำหรับวันนี้นะครับเพื่อที่จะส่งแรงใจ
ครับ
ให้พี่เป้าสายัณห์สัญญาเนี่ย ไม่เป็นโรคตามที่เป็นข่าว
ครับ
นะไม่เป็นโรคตามที่เป็นข่าวขอให้ข่าวที่ผ่านมาเป็นเพียงข่าวลือก็แล้วกัน
ครับ
นะครับเพลงเกลียดห้องเบอร์5เชิญครูป๊อบครับ พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์4หลับตานอนทอดถอนหรือดีนอนที่นี่2 คืนแล้วเรา พอคืนที่3 2 ยามกว่า ที่ห้องเบอร์5มีเสียงพูดจาเบาๆนอนฟังน้ำเสียงใกล้เคียงคล้ายเสียงแฟนเก่าแนบหูฟังข้างฝาเบาๆเหมือนแฟนเราที่เขาฆ่าฉัน ไม่สับประดน แต่ทนนิ่งอยู่ไม่ไหว ปีนมองลอดช่องลมไป หัวใจฉันมันชักสั่น แสงไฟสว่างเห็นเขานั่งหยอกล้อเล่นกันเขามาดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์ แฟนฉันนั่นเองแหละนะ ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ต้องไปให้ไกลลูกตา หนีไปให้พ้นเกลียดคนที่ห้องเบอร์5อยู่ทำไมให้ช้ำอุราลาแล้วลาเบอร์5หลอกลวง ครับขอขอบพระคุณครูป๊อปอะคูสติกมากนะครับที่มาโซโล่กีตาร์วันนี้นะครับ
อยากฝากกลอนให้กับพี่เป้านิดหนึ่งครับ
อ้าวขอมอบครับขอมอบ
ก็อยากฝากกลอนนี้ให้กับพี่เป้านะครับ ขอให้พี่เป้าอายุมั่นขวัญยืนชุกชื่นจิตวังนะผ่องโสภิตสำลิดผลสุขล้ำสำราญบันดาลดลขอให้โรคภัยไข้เจ็บ จงหายไปนะครับผมแล้วก็แขกท่านผู้ ฟังทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็เคารพแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับก็เป็นน้ำเสียงของครูป๊อบนะครับที่ให้เกียรติมาเล่นดนตรีแบบสดๆด้วยลีลากีตาร์นะครับท่านมีความสามารถมากไม่ว่าจะเป็นกีตาร์โปร่งกีตาร์คลาสสิกกีตาร์ไฟฟ้ารวมถึงอะคูเลเล่ด้วยจากว่าบุตรหลานของแฟนรายการ
ครับ
ชื่นชอบแล้วก็อยากจะมอบเขาเรียกว่าความสามารถพิเศษนะครูป๊อบนะให้กับลูกหลานเนี่ยติดตัวไปตั้งแต่เยาว์วัยนะ
ครับ ครับ ครับ
เริ่มเรียนตั้งแต่กี่ขวบได้ครับ
ก็ตั้งแต่เด็กเลยครับตั้งแต่เล็ก 4 ขวบ
ตั้งแต่สัก 4 ขวบขึ้นไปนะ
ได้ 5 ขวบ6 ขวบ
ก็เริ่ม เรียนได้แล้วนะครับอย่างลูกชายผมเนี่ยผมก็ทุ่มทุนนะผมต้องออมสินนะครูป๊อป
ได้ ครับ ครับ
วันละ5 บาท 10 บาทนะเอามาเป็นค่าเรียนครูป๊อปนี่นะอยากให้ลูกเนี่ยได้มีความรู้
ครับ ครับ ครับ
ทางด้านดนตรี
ครับ
นะครับไปไหนจะได้ไม่เคอะเขินล่ะนะแล้วก็เป็นที่เขาเรียกว่าถ้าว่าเด็กที่มีดนตรีในหัวใจเนี่ย
ครับ ครับ
จะไม่ก้าวร้าว
ใช่ครับ
นะครับจะได้อ่อนโยนอยู่ในสังคมจะมีความสุข
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณครูป๊อปอย่างมากสวัสดีครั
ครับ
บ ครับในช่วงนี้นะครับรายการบอกกล่าวเล่าแจ้งก็จะ ขอพักโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาพบกันในช่วงที่2เชิญครับ